โซเงคิง
ไม่มีเวลาแล้ว โดดออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ทำได้ที่ไหนแล้วจะว่าไปแล้วฉันไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ในมือกับยอดมนุษย์แบบพวกนายสักหน่อยนะและก็ไม่ได้กล้าหาญไม่กลัวความตายไม่อย่างพวกนายด้วยเป็นแค่ซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นคนธรรมดาเท่านั้น
อูซป
อุซป โอ้โห ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย อูซป
อาจารย์เรียกฉันใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่ตายนี่หว่า
ยังไม่ตายนี่หว่า
ไม่คิดจะรับวีรบุรุษที่ตัดสินใจเสี่ยงตายทิ้งดิ่งลงมาจากดาดฟ้ากันบ้างเลยหรือไงวะเนี่ยเจ้าบ้าไอ้